สวัสดีครับนานะครับมาจากอาชีพแคมปิ้งตกปลาและกีฬากลางแจ้งนะครับวันนี้ผมมีสาระมาฝากหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องสำคัญมากเรื่องนี้ต้องดูต้องชมนะครับสำหรับเรื่องของอันตรายที่ก่อให้เกิดนะฮะที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับในเรื่องของการใช้เตาน้ำมันนะครับเตาน้ำมันแคมปิ้งนะครับระเบิด ได้หรือไม่นะครับเตาน้ำมันเนี่ยเตาที่เราใช้งานกันอยู่นะครับมันจะสามารถระเบิดได้หรือไม่นี่คือคำถามที่ยอดฮิตเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของกลุ่มผู้ใช้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ใหม่เองผู้ใช้เก่าเองนะครับที่ยังไม่ได้รู้ระบบมากมายลึกซึ้งมากมายนักนะครับจะมีความกังวลในเรื่องนี้มากว่าเวลาที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งใน YouTube นะครับถามเรื่องนี้มาผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีประโยชน์นะครับก็เลยจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายให้ได้รับรู้กันโดยทั่วกันจะดีกว่านะครับคลิป ในเรื่องของคำถามก็คือเวลาที่เราใช้เตาไปนานๆเนี่ยนะครับ มันเกิดความร้อน เตาจะสามารถระเบิดได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือ ไม่สามารถระเบิดได้นะครับไม่สามารถระเบิดที่แบบเป็นระเบิดแบบตูมระเบิดตูมตามจนทำให้เรา รับความเสียหายนะครับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะของตัวเตาที่จะระเบิดแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ในทางทฤษฎีและปฏิบัติไม่มีทางเป็นไปได้แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานของการใช้งานที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไม่ชำรุดนะครับอุปกรณ์ไม่ชำรุดตรงนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับคือถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานที่สมบูรณ์แบบนะครับเราใช้งานไปนานๆแล้วมันเกิดความร้อนสะสมนะเกิดความร้อนสะสม ใช้ไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมีความร้อนสะสมในตัวฐานเตาเนี่ยในตัวเตา ความร้อนตรงจุดนั้นมันจะสามารถที่จะสร้างแรงดันจนทำให้ตัวของเตาระเบิดได้หรือไม่นะครับนี่คือโจทย์นะครับนี่คือโจทย์ผมอธิบายตามนี้ครับคือวัตถุที่มันจะสามารถระเบิดตูมได้นะครับระเบิดแบบแตกเป็นเสียงเหมือนระเบิดน้อยนาเนี่ยนะครับวัตถุที่จะสามารถระเบิดได้แบบนั้นตัววัตถุนะครับตัววัตถุนั้นจะต้องมี การต้านทานกำลังแรงอัดได้เกิน10บาร์ขึ้นไปนะครับเกิน10บาร์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับมันถึงจะสามารถที่จะมีปฏิกิริยาในการควบแน่นแล้วก็ระเบิดได้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัว เตาน้ำมันกันนะครับตัวเตาน้ำมันเนี่ยนะครับเขาถูกออกแบบมาให้ใช้กำลังแรงอัด ประมาณ 2-3 บาร์เท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองในที่นี้หมายความว่าไงคือตัวถังเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาเป็นโลหะแบบชนิดที่มันบางนะมันไม่ใช่แบบโลหะที่มันแข็งแรง ถึงขนาดว่าเก็บแรงดันได้เยอะนะครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะเก็บแรงดันได้นะครับ ในการใช้งานโดยปกติทั่วไปของเราที่เราจะใช้งานนะครับ อัดลมเข้าไปเนี่ยนะครับ มากสุดนะไม่เกินค่าบวกลบอยู่ที่ประมาณ2บาร์ ค่าบวกลบอยู่ที่ประมาณ2บาร์ครับ เพราะว่า ถ้ามันมากกว่านั้นนะครับ ถ้ามันเกินแรงต้านของมัน มันก็จะปริแล้วก็แตก แล้วก็ รั่วออกมานะครับ นี่คือธรรมชาติของตัวเตานะครับ เตาจะไม่สามารถที่จะเก็บแรงดันได้ถึงขนาด10บาร์ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีทางที่มันจะระเบิดได้นะครับ นั่นคือเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็คือ ค่าความต้านทานของตัวเตานะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีแรงดันมากนะครับ ตัวเตามันก็จะปริแล้วก็ฟู่ออกมาเองเป็นอัตโนมัติจากรอยที่เป็นรอยที่อ่อนจุดที่อ่อนที่สุดอย่างเช่น จุดชำรุดสมมุตินะมีจุดชำรุดหรือไม่ก็จะมีพวกจุดตรงลูกยางนะฮะตรงจุดวาล์วที่มันเป็นจุดที่มันอ่อนที่สุดมันจะพยายามดันออกมานะครับ นั่นหมายความว่า ก่อนที่มันจะระเบิดเหรอมันจะดันตัวเองออกมาก่อนนะครับ แน่นอนเพราะว่าวัสดุของเขาเองไม่สามารถที่จะทานแรงดันได้ถึง10บาร์แน่นอนนะครับ นั่นคือจุดแรก อย่างที่2เราจะสามารถที่จะปั๊มลมเข้าไปในตัวเตาเนี่ยนะครับ ระยะการใช้งานนะ ไม่เกิน2บาร์หรือ3บาร์นะครับ3บาร์ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า แรงของเรานะครับ มันถ้ามันเต็มที่แล้วเนี่ยถ้ามันเต็มที่แบบนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะสูบเข้าไปได้อีกนะครับ นั่นก็หมายความว่า ตัวของเตาเองนะครับ ระยะการใช้งานเขาอยู่ในระยะปลอดภัยที่ประมาณ3บาร์นะครับ2บาร์ถึง3บาร์เป็นระยะปลอดภัยนะฮะระยะสีเขียวตรงนี้นะครับเป็นระยะสีเขียวคือระยะปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้เราสูบลมไปแค่ไหนนะครับ ตัวของเตามันก็จะมีค่ามาตรฐานในการเก็บกักเก็บลมเนี่ยประมาณ 2-3 บาร์แค่นั้นเองนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมากังวลกันเรื่องของการใช้ไปนานๆ การใช้เตาไปนานๆนะครับ จุดเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงสมมุตินะครับ ซึ่งจริงๆแล้วธรรมชาติของคนเราก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงนี่ก็เต็มกลืนแล้วการทำอาหารทำกับข้าวนะครับ ใช้ไฟไปนานๆ จุดเป็นเวลานานนะครับ ความร้อนที่ถูกแผ่กระจายออกมานะครับทำให้เกิดอุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิตรงนั้นจะสามารถทำให้ ค่าของแรงดันเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ คำตอบก็คือไม่ครับ ไม่นะครับ หลังจากการที่เราทำการทดลองนะครับ ก็คือผมตั้งค่าไว้ที่แรงดัน2บาร์แล้วก็จุดนะครับ จุดทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ค่าแรงดันไม่ได้มีความเพิ่มขึ้นหรือลดลงเลย ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ การจุดการเผาไหม้มันจะมากกว่า ค่าแรงดันที่มันจะดันเข้าไปนะครับ ในเรื่องของความร้อน ความร้อนตรงจุดนี้ไม่มีผลทำให้ตัวของ ค่าแรงดันสูงจนก่อให้เกิดอันตรายได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ครับผมนะครับ ก็คือเรา ปั๊มลมไว้ที่2บาร์จุดทิ้งไว้ มัน ก็จะ มีกำลังลมที่อ่อนลงไปตามระยะของการใช้งาน แบบนั้นตลอด จะไม่มีที่มันจะสูงขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่มีที่มันจะสูงขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือแรงออกมากกว่าแรงเข้านะครับ ความร้อนไม่มีผลนะครับ ความร้อนไม่มีผลนะ ต่อไปแล้วถ้าสมมุติว่า เราอัดกำลังแรงลมไว้ที่2บาร์แล้ว มีการเคลื่อนย้าย นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะกังวลเรื่องการเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายเขย่าไปเขย่ามารถวิ่งรถ นะ เดินทางการเดินทางพูดถึงการเดินทางนะ จะสังเกตได้ว่าผมเขย่าขนาดนี้ มันก็จะไม่มีแรงดันที่มันจะเพิ่มขึ้นเลยนะครับ มันรันแต่จะลดลงเห็นไหมครับ ลดไป1ขีดไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าระบบการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของการแปร กระแสแรงอัดเนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหมพอผมเขย่าแล้วมันจะปฏิกิริยาของมันคือลดลงเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายก็ปลอดภัยครับ ไม่มีแรงดันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่มีแรงดันเพิ่มขึ้นสำหรับในเรื่องของเตาน้ำมันนะครับ แต่ก็ทั้งหลายทั้งปวงมันไม่มีใครที่จะอัดลมไว้แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ โดยปกติเราก็ต้องปล่อยลมอยู่แล้วใช่ไหมครับ ยิ่งปล่อยลมยิ่งเขย่าก็ไม่มีผลอะไรที่มันจะเกิด ความ แรงอัดนะฮะ ไม่มีผลเลย ไม่มีผลเกี่ยวกับแรงอัดนะครับ เวลาที่มันเกิดการเคลื่อนย้ายหรือว่าการแปรสถานะนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลทำให้มีแรงอัดเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับ ทั้งเรื่องของการเคลื่อนย้าย ทั้งเรื่องของความร้อนไม่มีผลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวระเบิดเนี่ย ระเบิดเตาที่มันจะระเบิดได้ไหมเนี่ย คือมันถูกขีดจำกัดเอาไว้แล้วในเรื่องของตัว body ที่มันเป็นถังที่มันเป็นถังแบบอ่อนนะครับ มันไม่ใช่ถังที่มันจะแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนัก กำลังแรงดันได้ประมาณ 10 บาร์ขึ้นไป จนจะทำให้มันระเบิดได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ สิ่งที่มันจะทำได้ดีที่สุดเลยก็คือ สมมติว่ามันมีเหตุการณ์ชำรุดรั่วเสียหายนะครับ มันจะฟู่ออกมานะครับ อันตรายมันจะเกิดตรงจุดนี้นะครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจุดไว้นะครับ เกิดว่าตัวเตาเนี่ยมันเกิดชำรุดเสียหายนะครับ มันจะมีรอยปริสมมติรอยปริรอยร้าวนะครับ แล้วแรงดันมันอยู่ที่2บาร์สมมตินะครับ ใช้งานเป็นปกติ แล้วมันก็เกิดอาการชำรุดก็คือไฟมันจะน้ำมันมันจะพุ่งออกมานะครับ นี่คือเรื่องของความชำรุดเสียหายนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการใช้งานปกติเป็นปกตินะ เป็นเรื่องของการชำรุดเสียหายนะครับชำรุดเป็นอุปกรณ์ชำรุดแน่นอนว่า ลมกระแสลมที่อยู่ภายใน2บาร์เนี่ยมันก็จะหาทางออกอยู่แล้วนะครับ มันก็จะดันจุดที่มัน อ่อนที่สุดตรงจุดนั้นแหละ พุ่งออกมานะครับ อันตรายก็เกิดขึ้นในเรื่องของการใช้งานก็คือถ้าสมมุติว่ามันพุ่งมาตอนที่เราใช้งานอยู่ ยังมีไฟอยู่ น้ำมันที่มันพุ่งออกมา ถ้ามันโดนกับเชื้อเพลิงนะครับ โดนเข้ากับเชื้อเพลิง มันก็จะเป็นไฟลุกไหม้ ไอ้ตรงนั้นก็คือจุดที่มันอันตรายนะครับ จุดที่อันตรายนะครับ การใช้งานนะฮะ ระยะเวลาในการใช้งานจริงๆแล้ว ถามว่าความร้อนมันไม่มีผลหรอก มันไม่มีผลก็จริง แต่ว่าระยะการใช้งานของธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปอ่ะ ใช้งานให้มันเหมาะสมกับระยะเวลา นะครับ มันก็จะได้ยืดอายุการใช้งานของเตาด้วย แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วย แน่นอนครับ เราต้องมีความการ safety ไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ระเบิดก็คือใช้งานกันระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราก็ต้อง ให้มันอยู่จุดกึ่งกลางของการใช้งานของศักยภาพของตัวเขา อย่างเช่นตัวเตานะครับ เราเอามาใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าหุงข้าว1ทำกับข้าว1อย่าง2อย่าง3อย่างระยะเวลาก็ไม่น่าจะเกิน2ชั่วโมงรวมๆแล้วก็ไม่น่าจะเกิน2ชั่วโมงในการใช้งาน1ครั้งถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความเสี่ยงในเรื่องของเตาระเบิดเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ แต่ว่ามันจะมีทางที่เป็นไปได้ก็คือในเรื่องของ การชำรุดเสียหายที่จะก่อให้เกิด อันตรายก็คือไฟลวกไฟอะไร ถ้าสมมติว่ามันฟู่ออกมานะครับ ถ้ามันฟู่ออกมาโดนเชื้อเพลิงมันลุกแน่นอนนะครับ มันลุกมันไหม้มันก็อันตรายแน่นอนนะครับ ตรงจุดนี้ที่ควรจะระวังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันฟู่ออกข้างล่างนะครับ ฟู่ออกมาแล้วไม่โดนเชื้อเพลิง น้ำมันก็คือน้ำมันที่มันรั่วออกมา แล้วพอมันหมดแรงดันลมทุกอย่างก็จะจบนะครับ นั่นคือ ในเรื่องของหลักการนะครับ หลักการกระบวนการการทำงานของตัวเขานะครับ ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องขึ้นอยู่กับความปลอดภัย Safety First ของเราเองด้วยนะครับ การใช้งานเนี่ยใช้ให้ถูกวิธี อย่าไปใช้ในเรื่องของผิดหลักผิดวิธีใช้นานเกินไปใช้สมบุกสมบันไม่ดูแลรักษาหรือไม่ก็ ใช้เชื้อเพลิงที่มันผิดแผกแตกต่างจากที่เขากำหนดไว้นะครับ ไอ้ตรงจุดนั้นปัญหามันก็จะเกิดแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ในที่นี้ผมพูดโดยรวมก็คือพูดในลักษณะของการใช้งานที่ถูกต้องถูกวิธี และก็ตัวของเขาไม่มีความชำรุดเสียหายนะครับ มันจะไม่ระเบิดแน่นอนนะครับ มันจะไม่ระเบิดแน่นอน ตัวนี้ก็สรุปคร่าวๆตามนี้นะครับ ก็เป็นที่สบายใจได้ว่าการใช้งานโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไม่มีทางที่มันจะระเบิดตูมตามจนกลายเป็น โศกนาฏกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับให้ดูแค่ในเรื่องของการ ดูแลมันเท่านั้นดูแลรักษาตรงจุดวาล์วจุดเชื่อมต่อจุดเหล่านี้อย่าให้มันรั่วนะครับก็พอการดูแลก็ลักษณะคล้ายๆกับพวกเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สเหมือนกันนะครับก็ดูจุดรั่วดูจุดอะไรถ้ามันมีจุดรั่วเตาแก๊สเองมันก็มีสิทธิ์ที่จะฟู่ออกมาได้เหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันความปลอดภัยเหมือนกันนะครับความปลอดภัยคล้ายๆกันนะครับโอเคก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะฮะได้ประโยชน์บ้างนะสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาสรุปแค่ในเรื่องของตัว เตานะครับสามารถระเบิดได้หรือไม่แค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรมาฝากให้กับนานาจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ